ยังทำใจบ่ได้ดอก
ฟังเพลงใหม่บอสครับผม
เดินถอย ออกมา ตลอดเวลาที่ฮักกันก็มีแต่เจ้าผู้เดียว อย่าเอิ้นอายว่าชู้ย้อนอายบ่ฮู้ จึงมาของเที่ยว ซื่อตรงจนเบิดทางเลี้ยว หลุดโค้งหัวใจบ่ได้อีหลี อายทำหน้าที่ของสามีเหมือนเขาทุกอย่าง ผิดแค่ว่าอายมาลัง คนในทะเบียนสมรส เจ้าตัวว่าโสดแล้วทรยศคนนอนข้างกายลักลอบเข้ามานอกใจ จนไทบ้านเอินบักซาสัว ผัวนอกสมรส บ่ได้จดทะเบียนคือเขาแต่ทำหน้าที่ในการหักเจ้า บ่เคยเป็นสองรองใคร แต่น
ได้มาจบเพลงเลย
โอ้ยก่อนจะฝากปล่อยไปไหล พี่น้องคนสีเบียร์เร็ว
คักอีหลีคัก
คอมเมนต์มาเลยครับเป็นเลยครับเมื่อแล้วเป็นเลยครับวันนี้ฟังแล้วเป็นเลยครับพี่นี่เป็นจะคือว่าพี่น้อง
เต็ม TikTok แถผมว่า
แมน
เอาเสียนนเป็นพระเอกโลดครับ คือค่ะ
ย่างสากกล้องไปที่ไรดอก อีกชิ้นเนี่ย
อาจารย์ยะลองภาษาเลยบอสฟังแม่
แสดงเป็นรอบรถอาเซียก็ได้ดอกอาเซียเนี้ยนอกใจ สุดยอดครับ เพลงนี้บ่ดังผมสิบวช เอาเอาอีหลี
อ๋อมีหลักฐานด้วยครับ
เมียนครับ มีโอ้ยหลักฐานอันนี้ตั้งแต่เมื่อฟังกันอยู่ในรถตู้สองคนเต็มเลยทนายเอส่งมาผม
อ่า
ถ้าบ่ดังบ่บ้านก็สิบวชคู่ก็เสียนนท์ครับ
นี่มือมึงเป็นจานมัน
เดี๋ยวเขาบ่ดังบ่ดังไม่ไม่มันต้องพิสูจน์กัน
ถ้าบ่ดัง
เอาพิสูจน์กันแบบไหนนี่แล้วกัน
กี่วิวในกี่วันนึงสิบอก
คือว่า
เอาให้หนึ่งเดือนเอาหนึ่งเดือนใหญ่จะวิวเนี่ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวให้หน่อยว่าเลย
นับวิวเป็นวันบ่ได้เพราะว่าซุมือนี้เพลงอินดี้เพลงอันนี้มันหลาย
แม่
ต้องนับคือว่าให้ระยะเวลาสูงสุดคือสามเดือนแต่
มันโดนโพดพิสูจน์โดนโพด
บอบอบอ
หนึ่งเดือนแม่สีได้เท่าไหร่จังสี่ไหม
คันหนึ่งเดือนก็ได้ แต่อันนี้แบ่งตั้งให้อยู่แล้วคือหนึ่งเดือนน่ะสิบล้าน
โอ้คือสิหลายแต่พอ
เอาไปพูดเลยที่
ให้ตั้งเป้าไว้นะ
เอาสิก็คือ ผมว่าให้เป็นเพลงติดหูอ่ะเป็นเพลงติดหูเป็นเพลงที่เขาเอาน้ำขึ้นไปเล่นกันในการแสดงสดรถเงี้ย คือจบแบบที่นี่แหละ
รถแห่ก็เลยอีกเงินว่า
แมนแมนแมน บ่ได้ด้วยย่องเลยพี่น้องย่องก็บ่ได้เพราะบาทดอก
เออ
So did uh, N M S C and
อีหลี ครับ เปิดอย่างเงี้ยดังเท่
เปิดให้ง่ายเลยอ่าอันนี้แม่นอยู่ครับ
สามอาทิตย์สามล้านวิว
มีเมียนอกสมรสบ่จิ
หนึ่งเดือนหนึ่งล้านวิวก่อนแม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 น
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับกับช่วยกันแชร์ครับช่วยกันแชร์ไอ้ผลงานเพลงใหม่ของไอ้บอสโจยมนีนามวงศา
แมนครับ บัดนี้ผู้ยิ่งไปลองกับเป็นเมียน้อยสมเมียนอกสมรสก็จบเลยอะ
ครับก็ที่ได้มี cover ตรงนี้ต่ออีก
ครับไม่ได้เป็นความรู้สึกของว่าสมัย
ครับผม ไปให้กำลังใจ
มวนมวนอยู่ดอก
มีคอมเมนต์หาบอสสมัยบ่ครับ
<laughs> ยังยังยังบ่มีคอมเมนต์หาอยู่
บ่มีครับบ่มีครับบ่มีครับวันนี้ก็ หัวหน้าผมมาแล้วซุปตาผมมาแล้วนั่งเท่ๆนะพูดนะเว้ยถ้านั่งพูดนะ
วันนี้เจ้าก็ไปสู้บักมี่ไม่กินมัน
ครับแม่น่ะผมก็เป็นซุปบักมี่แล้วผมก็อยู่เบื้องหลังแล้วผมก็ซุปบักมี่แล้วครับ
มวนมวนครับมวน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เปิดอีกแน่ครับเพิ่งเข้ามาเบิ่งกัน
อ๋ออ่า เดี๋ยวอีกสักหน่อยนึงเดี๋ยวหัวหน้าเพิ่นสิเปิดให้ฟังครับ
บ่รู้ล่ะเอาอันดับอันดับแรกผมว่าเป็นเพลงที่ติดชาร์ตกทมอีก อ่าเป็นเพลง ที่หลายๆวงต้องนำไปเรียนอีกครับบ่เรียนบ่ได้ครับมันจำเป็นครับเพราะมันดัง
อืม
นี่แหละขอหาคันบ่มีขอนี่บวชครับ ลอง ลองพ่อไม้ครับกับหลวงพี่นนท์ครับ
ครับหลวงพี่หลวงพี่หมากับหลวงพี่นนท์บวชแน่นอนครับ
ครับ
ถ้าบ่ดัง
คนละวัดเด้อกว่าจะบ่ได้นอน
โอ้ยอย่าบวชเป็นหลวงพี่เถอะ
ครับผมสิบวชอยู่บ้านแพงเจ้าบวชอยู่ชัยภูมิโอเค
บวชเป็นเณรนะพ่อแล้วนะ
นิดหน่อย
เออ
เน้นไหม
เย็นมันนั่งหน่อย
คิดเอาโอเค
ครับ สินหน่อย
รู้เรื่องก็เบื้องใสครับก็ขอบคุณครับทุกกำลังใจ
สองอาทิตย์เกือบล้าน
ฝากเชียร์นะครับผลงานเพลงใหม่ของบอสโจยมนินามงษานะครับผู้จำทีมงานสาวน้อยเพชรแพงนะครับ ผัวนอกสมรส บ่ได้จดทะเบียน แค่นั้นละครับ
เอออย่าตีอู้คนเจ็บขาอยู่
บ่สิเบิ่งแหน่
บ่เตะขากันซื้อ
สิเบิ่งไอ้ใน
มวนอีหลีมวนอีหลี
เออใน ไลฟ์สดของเพิ่น
มาแรงแท้ครับแมนอยู่ดอกครับเออเอามาอ่านคอมเมนต์ใกล้ๆด้วย
เพลงอหย่างก็สมหวังครับม่วน
ไอ้เมื่อกี้แล้วว่าที่แน่ๆติด ติดมาแรงแน่นอนภายในสองวัน
อื้อหือ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผลงานออกต้องแชร์ใส่กันแชร์ใส่กันครับ
เนียนครับ หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจเด้อครับให้กับหัวหน้าโจ ตอนนั้นไม่แพงนะครับ มาแล้วมาแล้ว
มือเดียวก็ได้แล้วครับล้านวิว ตอนนั้น ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวอยู่ได้เนาะอันจะไปที่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
ตอนนั้นไปซื้อผ้ายุ่งเทพเบิ่งแต่ยุ่งเทพยอดวิวพึ่งขึ้นบึ๊บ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 ใหญ่เนาะตอนนั้น